พระนอนเมืองโคราช พระนอนเก่าแก่ที่สุดในไทย กรมศิลป์ออกมาสยบทดราม่า พระนอนเมืองโคราช หลังบางสื่อโซเชียลระบุ มีอายุถึง 3,000 ปี ทำชาวเน็ตสุดงง เพราะเก่าแก่กว่าศาสนาพุทธเสียอีก โดยข้อมูลอายุที่ถูกต้องของพระนอนองค์นี้ คือประมาณ 1,300 ปี ซึ่งถือว่าเป็นพระนอนเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา กรมศิลปากร ออกมาให้ข้อเท็จจริงกับอายุของพระนอนเมืองหรือพระนอนหินทรายโคราช ซึ่งเป็นพระนอนหินทรายใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย หลังมีบางสื่อโซเชียลออกมาระบุว่ามีอายุมากถึง 3,000 ปี จนทำให้หลายคนสุดงงว่า มีอายุเก่าแก่กว่าศาสนาพุทธเสียอีก ก่อนที่สื่อดังกล่าวจะแก้ไขในภายหลัง พระนอนมีอายุเท่าไหร่ พระนอนมีอายุถึง 3,000 ปี พระนอนยังคงเป็นกระแสและถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ จึงเป็นโอกาสดีที่จะพาทุกท่านไปรู้จัก พระนอนว่าแท้จริงแล้ว อายุ 3,000 ปี หรือ 1,300 ปีกันแน่ สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา ขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า พระนอนซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นอกเมืองโบราณ สร้างขึ้นในวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-16 และจากการศึกษาเปรียบเทียบรูปแบบศิลปกรรม และวิเคราะห์หลักฐานทางโบราณคดีที่พบจากการขุดค้น จึงสันนิษฐานว่าพระนอนองค์นี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 หรือประมาณ 1,300 ปีมาแล้ว จึงนับได้ว่าพระนอนหรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์เป็นพระนอนที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง จากการดำเนินงานโบราณคดีในปีพุทธศักราช 2533-2534 โดยหน่วยศิลปากรที่ 6 นครราชสีมาขณะนั้นทำให้ได้หลักฐานสำคัญหลายประการเกี่ยวกับองค์พระนอนดังนี้ พบหลักฐานส่วนอาคารที่เป็นโครงสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยอิฐ ขนาดกว้าง 6.50 เมตร ยาว 26 เมตร เพื่อประดิษฐานพระนอน ได้พบหลักฐานโบราณวัตถุประเภทต่างๆ ประกอบไปด้วย เศษภาชนะดินเผาแบบทวารวดี เศษภาชนะดินเผาแบบเขมร พระพุทธรูปสำริด ประติมากรรมสำริดรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร โบราณวัตถุประเภทหิน ได้แก่ ธรรมจักร 2. บริเวณองค์พระนอน พบหลักฐานว่าองค์พระนอน พระพุทธรูปไสยาสน์ประกอบด้วยหินทรายสีแดงอยู่ในลักษณะเดิมเกือบทุกส่วน ยกเว้นส่วนพระเศียรและส่วนพระบาท ซึ่งถูกขุดหาโบราณวัตถุกันมาก ทำให้ชั้นดินบริเวณดังกล่าวสับสน และมีเศษอิฐปนอยู่ในชั้นดินมาก รวมทั้งมีหินทรายที่แตกออกมาจากชิ้นส่วนขนาดใหญ่ เป็นต้นว่าส่วนพระศอกส่วนพระพาหา และส่วนของพระกรที่รองรับพระเศียรมากองอยู่ด้านหน้าพระพักตร์และมีชิ้นส่วนของพระเศียรอีกหลายชิ้นปนอยู่ในชั้นดินด้วย นอกจากนี้ได้พบส่วนพระบาทอีกชิ้นหนึ่งในชั้นดิน วางนอนต่อกับส่วนชายจีวร ซึ่งสลักด้วยหินทรายเป็นแผ่นตั้งขึ้น ด้านหน้าสลักตามรูปแบบการครองผ้า ส่วนด้านในสลักเป็นร่องสองร่อง เป็นเดือยสำหรับสวมพระบาทเข้าไป ส่วนด้านหลังขององค์พระนอนนั้นบางช่วงได้ก่อสร้างง่ายๆ โดยใช้หินเป็นแกนแล้วก่ออิฐปิดเป็นแผ่นหลัง ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนตรงส่วนพระอังสาล่าง ยังคงมีแนวอิฐก่อโค้งรับกับพระสออยู่ พร้อมกับใช้ปูนขาวฉาบผิวอีกชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ยังพบที่ส่วนพระโสนีอีกด้วย รูปแบบของพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์นี้ ได้รับอิทธิพลของศิลปะแบบทวารวดี ที่มีอิทธิพลของศิลปะแบบพื้นเมือง โครงสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมาใกล้เคียงกับชุมชนสมัยทวารวดี ภายในเมืองโบราณเมื่อทุกท่านชมพระนอนเมืองเสมา ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดธรรมจักรเสมาราม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกรมศิลปากร และวัดธรรมจักรเสมาราม โดยจัดแสดงโบราณวัตถุ ตลอดจนบอกเล่าพัฒนาการทางโบราณคดี และประวัติศาสตร์เมืองโบราณเสมาให้ทุกท่านได้ชมพร้อมกับการเรียนรู้กันอีกด้วย และก่อนเดินทางกลับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านแวะชมเมืองโบราณเสมา ซึ่งมีโบราณสถานภายในเมืองกว่า 9 แห่ง เพื่อให้การเดินทางมาในครั้งนี้ จะได้รู้จักโบราณสถาน โบราณวัตถุ และซึมซับความรู้เกี่ยวกับเมืองโบราณ และพระนอนเมืองเสมาให้มากยิ่งขึ้นสำหรับพระนอนหรือพระนอนหินทราย ประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน เป็นพระพุทธรูปปางพระพุทธไสยาสน์หรือพระพุทธรูปนอน สร้างจากหินทรายสีแดงจำนวนมาก นำมาประกอบกันและสลักออกมาเป็นพระพุทธรูปนอนที่สวยงามเปี่ยมศรัทธา พระนอนเมืองเสมา นอกจากจะเป็นพระนอนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยตามข้อมูลของกรมศิลป์ที่กล่าวมาในข้างต้นแล้ว พระนอนองค์นี้ยังเป็นพระนอนหินทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทยอีกด้วย โดยมีความยาว 13.30 เมตร สูง 2.80 เมตร ขณะที่โดยรอบองค์พระนอน ยังพบเสมาหินปักล้อมรอบอยู่อีกด้วย พระนอนหินทราย อายุ 1,300 กว่าปีวัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน ตั้งอยู่ในอาณาเขตบริเวณที่เรียกว่าเมืองเสมา ซึ่งเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีคู่กับชุมชนโบราณแห่งแรกของโคราช วัดก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2295 สังกัดมหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช 2518 เดิมบริเวณนี้เป็นศาสนสถานในสมัยทวารวดี จึงมีโบราณวัตถุที่สำคัญ ลักษณะวัดพัทธสีมา ประเภทวัดวัดราช อาคารเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2514 หอฉัน ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ หอระฆัง ศาลาบำเพ็ญกุศล และฌาปนสถาน การบริหารและการปกครอง มีเจ้าอาวาสเท่าที่ทราบนามคือ หลวงปู่แจ้ง ประมาณปีพุทธศักราช 2470 2497 พระครูธรรมจักรเสมารักษ์ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจ แหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธด้านสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม เช่น พระนอนสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี และธรรมจักรศิลา ประดิษฐานภายในอาคาร ซึ่งอยู่ด้านซ้ายของโบสถ์ ขุดพบบริเวณพระนอน เป็นศิลปยุคทวารวดี พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนหินทราย พระนอนหินทราย เป็นพระพุทธรูปปางเสด็จปรินิพพาน มีพุทธลักษณะแบบทวารวดี พระพักตร์หันไปทาง ทิศตะวันออกตามขนบของศาสนสถานในศาสนาพุทธ ในส่วนของพระพักตร์ใช้หินทรายแดงสี่ก้อนวางประกอบซ้อน กันแล้วจึงสลักเป็นรูปวงพระพักตร์ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างกว้างทรงแย้มพระสรวลที่มุมพระโอชี้ขึ้น ส่วนพระศอเป็น หินทรายทรงกลมหนึ่งก้อนหนาประมาณ 35 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 90 เซนติเมตร และพระวรกาย ประกอบด้วยหินทรายขนาดใหญ่หลายก้อน พระนอนหินทรายเป็นพุทธลักษณะที่เป็นศิลปะทวารวดี ซึ่งเป็นยุค แรกเริ่มของประวัติศาสตร์ เป็นพระนอนเก่าแก่ นอกจากพระนอนหินทรายแล้ว ยังมีพระธรรมจักรศิลา เป็นชนิดเดียวกันกับที่พระปฐมเจดีย์เป็นศิลปยุคทวารวดี มีลักษณะคล้ายล็อกเวียน ทำจากศิลาแลงขนาด ใหญ่ มีหน้ากว้างทั้งสองด้าน เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.41 เมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางดุมล้อ 31 เซนติเมตร ตอนล่างมีสลัก คล้ายหน้าพนัสบดี ซึ่งมีลักษณะผสมสัตว์หลายชนิด คือ มีเขาเหมือนโค มีปากเป็นครุฑ มีปีกเหมือนหงส์สัตว์เหล่านี้ ล้วนเป็นพาหนะของเทพให้ศาสนาพราหมณ์ หรือฮินดู ส่วนพนัสบดีเป็นพาหนะของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อของพุทธ ฝ่ายมหายานประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ภายในอาคารซึ่งอยู่ด้านซ้ายของโบสถ์ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำเสนอรายการดีๆ มานำเสนอท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณมากครับ